มึงต้องออกเรือไปจับทูน่าเอง
อะไร
ได้มึงต้องไปญี่ปุ่นไปจับทูน่าไปปลูกข้าว
ถ้ากูอยากกินซูชิโอโทโร่กูก็ต้องไปจับโอโทโร่เองเหรอ
ใช่
ข้างเหลืองก็ได้
กูน่าจะตายตายกับโอโทโร่นั่นแหละท่าทางแล้ว
เบจมน้ำตายนะเฮียเมาเรือตาย
เอาเรือตายแล้วก็หนาวตายในนั้นแหละ เป็นไขจับสั่นตายอยู่ตรงนั้นแหละ
ปล่อยเลยไอ้เฮียปล่อยเลยปล่อยเลยช็อตนี้ปล่อยเลย
มา ไว้จางกูเฉยเลยมึงนี่นะมึงนี่ มึงนี่ทอดทิ้งกูอะเอ็มนิสัยเสีย
มันมีเฮียอะไรดูยับแม่งนั่งดู เออ
ป๋าก็เรียกเรียกแฟนป๋าถูกแล้วนะ
เหลือเรื่องการ์ดการ์ดนี่เดี๋ยวเข้าร้านเพื่อนพ่อกู
มึงไปซื้อร้านสังฆภัณฑ์ก็มีขาย
จบ
อืม
เนี่ย
ไม่เอามันมีเหรียญนั่นยี่สิบห้าตังค์ไอ้สัตว์
เหรียญโปรยทาน ยี่ห้าตังอะไรอะ
มึงต้องพับเหรียญบาทตรงนั้นมึงพับ
ของ
เจ้าเหรียญบาทเจ้าเหรียญบาทสักสองร้อยเหรียญอะ
ข้างหรือเปล่า
ของกูทั้งเหรียญบาทเหรียญห้าลอตเตอรี่
เหรียญบาทเหรียญห้าไม่เอาลอตเตอรี่ไม่
ได้ได้สไนเปอร์
ของกูเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบลอตเตอรี่มีครบเลยของกูอะ
ไม่เอาเอาแค่เหรียญบาทเอามาสองร้อยเท่าไหร่ก็
สองหมื่น
โอ้ย
ถูกไปเหรอ
ตั้งไว้นั้นนะ
คิดว่าถูกไป
ไอสัตว์ไม่มีตังค์
ไอเดียมันเอาสองร้อยเหรียญนั่นกูเปิดราคาให้แล้วสองหมื่น เดี๋ยวกูไปช่วย
เออ
อ่าได้
กูนอนดีกว่าฝันดีคน
ต่อไหมต่อต่อไหมต่อไหมสองหมื่นแล้วต่อ
โอ้ยสัตว์มึงหมดกี่เดือนกูหมดสามวัน
บวชที่อะไรสามวัน
เฮียเอ้ยเฮียเต็นท์ยังไม่ทันเก็บมันสึกแล้ว
ไว้เลยละโยม
โก้มันต้องงั้นลอยเออ
ไอตัวนี้ยิงไอ้นนท์กูจำได้ นนท์กูล้างแค้นให้มึงแล้วเพื่อนลอย
ออกมาจากห้อง เดี๋ยวกูเจอกองยาวกูกลับ